สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกันกับครูนพดลนะครับ วันนี้ครูจะพูดถึงเนื้อหาในวิชาประวัติศาสตร์นะครับคือการเก็บภาษีสี่อย่างในสมัยอยุธยานะครับ ครูต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับว่าอาณาจักรอยุธยานั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับแล้วก็สิ้นสุดลงในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสิบ นะครับรวมเวลาแล้ว สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับรวมกษัตริย์แล้ว สามสิบสาม พระองค์นะครับห้าราชวงศ์นะครับ ราชวงศ์แรกที่ก่อตั้ง อยุธยานะครับตามที่มีบันทึกไว้ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับก็คือราชวงศ์อู่ทองโดยพระเจ้าอู่ทองนะครับก่อตั้ง ราชธานีที่ชื่อว่าอยุธยานะครับบริเวณหนองโสนนะครับ ก็สถาปนาเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีนะครับแห่ง กรุงเทพธรวดีศรีอยุธยานะครับก็ เชื่อว่าอยุธยานะครับก็คือการเกิดขึ้น รวมกันของสองอาณาจักรสำคัญก็คือละโวแล้วก็ทวารวดีนะครับ มีการ สถาปนา ขึ้นนะครับก็ อยู่หลังจาก การสถาปนา สุโขทัยนะครับ สุโขทัยกับ อยุธยานะครับก็จึงได้เรียกได้ว่าเป็น ช่วงเวลาที่มีการคาบเกี่ยวกันแล้วก็ได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกันนะครับ ในทางด้านของการจัดเก็บภาษีนะครับในพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็จะมีเรื่องของ การเก็บภาษีสี่อย่างนะครับในสมัยของ อยุธยานะครับมีเรียกว่าส่วยสาอากร สี่ประเภทนะครับได้แก่จังกอบฤชาอากรแล้วก็ส่วยนะครับที่เรารู้จักกันครูจะอธิบายทีละ ประเภทนะครับก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือจังกอบหรือจำกอบนั่นเอง ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นภาษีที่เรียกว่าค่าผ่านทางนะครับค่าผ่านทางถ้าในปัจจุบันก็คงเปรียบเสมือนกับเรื่องของภาษีศุลกากรการนำเข้าการส่งออกการเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการต่างๆนะครับ จังกอบเนี่ยก็จะเป็นการเก็บส่วนหนึ่งของสินค้าหรือสิ่งที่ราษฎรนั้นหาได้นะครับ และประเภทที่สองนะครับก็คือเรื่องของฤชานะครับฤชาเนี่ยแปลว่าค่าธรรมเนียมนะครับที่รัฐหรือหน่วยทางราชการเรียกเก็บจากประชาชนในกรณีที่ ใช้บริการจากภาครัฐเช่นกรณี ฤชาของ โฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับในสมัยของอยุธยา รวมถึง อากรนะครับอากรเป็นประเภทต่อมาที่เราได้ยินที่สุดในปัจจุบันก็คืออากร อากรนั้นเป็นการเก็บ ผลประโยชน์ส่วนหนึ่งจากราษฎรนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินก็ดีหรือเป็น ส่วนหนึ่งของ สิ่งที่ราษฎรผลิตได้หรือหาได้นะครับก็จะเป็นอากรจำพวกอากรสุราอากรที่ดินอากรไร่อากรสวนอากรนาอย่างเงี้ยนะครับก็ รัฐก็จะเรียกเก็บนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันสุดท้ายภาษีประเภทสุดท้ายนะครับก็คือส่วย ส่วยถ้าในปัจจุบันเนี่ยเป็นคำพูดที่ดูไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเช่น มีการรับส่วยสินบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วยในสมัยของ อยุธยานั้นมีความหมายที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพบิดาประวัติศาสตร์ไทยนั้นได้ให้ความหมายไว้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วยเป็นสิ่งที่ เมืองหลวงนั้นอาจจะเรียกเก็บจากเมือง เมืองที่ภายใต้คุ้มครองของเมืองหลวงก็ว่าได้นะครับเรียกเรียกเก็บนะครับ กรณีที่สองส่วยเนี่ยเป็นสิ่งของแทนตัวในกรณีที่ไพร่ไม่ได้ไปเข้าเวรนะครับจะเป็นทรัพย์สินหรือเงินตราอะไรก็ได้ที่ไพร่ไม่ได้ไปเข้าเวรนะครับในสมัยก่อนเนี่ยไพร่ต้องไปเข้าเวรรับราชการไม่ใช่รับราชการไปรับใช้หลวงนะครับก็หกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าไม่ไปก็จะมีกรณีเรื่องของการส่งส่วยหรือสิ่งของแทนตัวหรือ เงินตราต่างๆให้ทางราชการเพื่อเป็นการไถ่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไป ทำงานให้กับทางราชการในช่วงเวลานั้นนะครับ และอีกประเภทหนึ่งส่วยในความหมาย ในกรณีนี้นะครับก็คือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นของที่รัฐเรียกเก็บนั่นแหละครับจากประชาชนโดยทั่วๆไปนะครับดังนั้น สรุปนะครับภาษีสี่อย่างของ สมัยอยุธยานั้นก็คือหนึ่งจังกอบหรือจำกอบนะครับเป็นค่าผ่านทาง สองฤชาแปลว่าค่าธรรมเนียม สามอากรอากรนี่เป็นภาษีทั่วไปก็แล้วกันเนาะแล้วก็สี่ส่วยนะครับ ทบทวนใหม่เนาะมีจังกอบ จังกอบค่าผ่านทางนะครับส่วยคือสิ่งของที่รัฐเรียกเก็บฤชาค่าธรรมเนียมแล้วก็อากรภาษีทั่วไปนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ